สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายเมนู Ranking ครับ คนที่เข้ามาใหม่อาจจะงงนะครับว่า 4-5 เมนูนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เริ่มต้นอธิบายจากอันแรกเลยก็จะเป็น Rating Student นะครับ จะเป็นเมนูที่จะให้ผู้เรียนเข้ามาโหวตให้ดาวกับติวเตอร์นะครับ หรือติวเตอร์ที่ชื่นชอบติวเตอร์ด้วยกันก็สามารถเข้ามาโหวตได้นะครับ จะมีมากสุด 4 ดาวนะครับ เริ่มต้นทดสอบโหวตได้เลย ลองโหวตให้กับติวเตอร์ ชนะการ ดูนะครับ เอาโหวตที่เมนูให้คะแนนติวเตอร์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 หมวดนะครับ สอนเข้าใจไม่มาสาย เนื้อหาดี และมีความตั้งใจสอนครับ ผมจะให้ทั้งหมด 5 ดาวทุกหมวดเลยนะครับ แล้วกดยืนยัน แล้วเราก็จะ เข้าไปดูที่โปรไฟล์ของติวเตอร์ ที่เราโหวตนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเฉลี่ยออกมาคือ 4 ดาวเต็มนะครับ มาที่เมนูที่ 2 นะครับ จะเป็นเมนู Rating Profile นะครับ ของผมจะได้ทั้งหมด 75% นะครับ เพราะกรอกข้อมูลยังไม่ครบนะครับ ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆ เป็นเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับ คะแนนการกรอกข้อมูลการสมัครติวเตอร์ ส่วนแรก ก็จะเป็น ข้อมูลติดต่อและข้อมูลการศึกษานะครับ จะรวมทั้งหมด 36% ส่วนที่ 2 จะเป็นวิชาที่สอน โปรโมชั่น และสถานที่สอน จะรวมทั้งหมด 24% แล้วก็ส่วนที่ 3 จะเป็นรูปและวิดีโอตัวอย่างการสอน รวม 21% สุดท้าย ตารางเวลา 19% ครับ ติวเตอร์ที่กรอกครบทั้งหมดก็จะได้เต็ม 100% นะครับ กรอกครบทุกช่องจะได้ 100แล้วก็เมนูที่ 3 จะเป็นเมนู Visitor นะครับ จะเป็นเมนูจำนวนผู้เข้ามาชมในโปรไฟล์นี้นะครับ มีทั้งหมด 4 คน แล้วก็เมนูที่ 4 จะเป็นโปรไฟล์อัปเดตนะครับ ลองทดสอบอัปเดตโปรไฟล์ดูเลย ลองแก้ Facebook ดูนะครับ แล้วก็ กดบันทึก ก็จะขึ้นวันเวลา ที่เราอัปเดตนะครับ สี่เมนูนี้ก็จะเป็นคะแนนที่จะให้ผู้เรียนเข้ามาพิจารณาเลือกไปสอนครับ ยิ่งคะแนนเยอะก็จะมีโอกาสที่จะให้ผู้เรียนเลือกไปสอนนะมากขึ้นนะ แล้วก็จะมีผลในส่วนนี้ด้วย คือแสดงตาม Rating Student ก็จะคลิกที่ปุ่ม Rating Student นะครับ ติวเตอร์ที่มีดาวเยอะสุดก็จะมาอยู่อันดับต้นๆนะครับ แล้วก็แสดงตาม Rating Profile ติวเตอร์ที่กรอกข้อมูลได้ครบ ได้คะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดก็จะมาอยู่อันดับต้นๆ แล้วก็ Visitor ติวเตอร์ที่ มีผู้เข้าชมเยอะสุด ก็จะมาแสดงอันดับต้นๆนะครับ ก็ Profile Update ติวเตอร์ที่อัปเดต คนล่าสุดก็จะมาอยู่อันดับแรกนะครับ ผมเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้ก็เลยมาอยู่อันดับแรกเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ